เอกกี้ซียูสวัสดีครับนะฮะตอนนี้เราก็มาถึงหน้างานแล้ว เอ ซี สวัสดีครับสวัสดีจ้านะครับ
เจ้าเจ้านะ
สวัสดีจ้า ตอนนี้ถึงแล้วนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับหน้างาน
เออเลียวมากเลย
อะไร
ผู้เบาข่อยมากเดี๋ยว
ผู้ใดล่ะตายแล้ว งานนี้ทุกท่านนะโอ้งาน
แล้วหนูจะถาม
โอ้เสร็จแล้วนะครับนี่ จะเสร็จแล้วนี่นะครับนะ บอเขาก็ขุดเรียบร้อยแล้วพี่น้องโอ้นะ ทีมงานเราทำงานเร็วทำงานดีมากเลยครับนะ สุดยอดจริงๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเร็วแล้วนะครับนะ
ผม
นะครับนะ
เออ
พูดเลย
เออ
พูดว่าไง
พูดว่าเราผมไม่ต้องอยู่ในห้องการผมตัดสินเลยท
ชมดูคลิปหลานดูไม่เชื่อ
พอมา พอมาต่อย
เออ
อันนั้นน่ะพี่เป็นพี่ไดโซ่เป็นคนจีบเจ้าไม่ได้เป็นคนจีบ
ไม่ไม่เกี่ยวจีบเราทำความดีไงเห็นน้ำเขา
เป็นคนจีบแต่พ่อเป็นคนทำ
เออก็
ก็ให้คนจีบ
ผมก็ไม่จีบผมก็ไม่จีบ ไม่เราเห็นมันเขาไม่มีผู้ชายไงเขามีลูกน้อยไงนะผู้หญิงเนาะใช่ไหมล่ะ
ำสงสาร
สงสาร
คิดว่าชอบแม่อะไรแต่ว่า
ใครจะไป ชอบ
จำได้ใช่เลยนะสวัสดีครับลุงนี้สวัสดีครับสวัสดีโอ้ขออนุญาต มาดูบ้านดูงานโอ้ นะครับสวยงาม สวยสวย แจ่ม
ผมนี่เลย
สวยสวย
โอ้นี่
สวยเสร็จแล้ว
ใหญ่โตเนาะ
น้ำรถอะไรรอ
กว้างขวางนะกว้างขวาง
นี่เดี๋ยวเอา
กว้างขวาง
จากตรงนี้นี่
เดี๋ยวไปครับ
ตรงนี้ไป
ประตูหน้าต่างเปิดรับลมนะครับโอ้ลมเย็นเลยครับ เอฟ ซี นะครับ
โอ้
สวยงาม
อยากจะให้ปูนมัน หนาเท่ากัน
อืมไม่เล็กเนาะ
อืมแจ่ม
ก็ดีอยู่
ดีเลยเอา
ดีนะสวยงามนะครับ
เอาไว้ก่อนเนาะ
เปิดหน้าต่างให้หน่อยลมเย็นลมเย็นอึ๊บ
ที่หลังที่หลัง
อึ๊บ
เออก็เหลือไว้ให้อยู่ เหลือไว้ให้ทำอยู่ นี่ไงด้านบน
โอ้
ไหน
หลังบนประตูนี่ไง
อย่างนี้
เออ
สวยดี
เอาไว้ระบายอากาศก็ดี
เครื่องไม้ป่ะเนี่ยเครื่องไม้ป่ะ เครื่องไม้ป่ะ
ปิดปิด
เป็นไง
สั่นเครื่องเก่าเปล่า
เยี่ยมสบายดีไม่ได้ไปแย่ไข่มดแดงบ่วันนี้
บ่ไปเลยไปแย่ไข่มดแดง
เออ
ว่ะ
มันบ่มี
มาถึงก็ตกใจ
อ๋อ
ครับผม
นะ
มามาทำแบบบอก
เออใช่แค่คืนนี้ก่อนสั่น
ไม้เนี่ย
เอาธรรมดา
พ่อของแม่เปา
ใช่
ฝาบ้านเลยนะ
ลืมฝาบ้านได้นี่
หรือฝาบ้านมาทำแบบ
จ้า
โอ้ถึงกับรื้อฝาบ้านเลยบ่
คืน
ต่อขึ้นนั่นแหล้ว
โอ้นี่เหรอ
นี่ไงไอ้ไหน
ระหว่างนี้ก็รื้อฝาบ้านมาทำแอบเลยว่าสั้นพี่น้องโอ้ยพ่อไม่เป่าเนาะ
อันนี้ปรับ
ผมช่วย
ยัง ว่าจะเอามาปรับพอดีคนเสียก็เลย หยุดชะลอ
ไหนทางลงนั่นบ่
ต้นหนึ่งบอกหรือว่าสอง
ออกหมดเลย
อืมทางลงนี่ปรับทางลงนี่บ่
ต้นนี้น่าจะเอาออกนะเพราะว่าในอนาคตนะ
ต้องไปถามพ่อก่อน
ถามยายก่อน
โอ้นะฮะนี่ทุกท่านนะครับ
เพื่อความ
นี่ไง
เพื่อความมา
ห้าลำนะ
ไม่มีปัญหาอะไรกันต้องถาม
อืมอืม
แบบนี้ตรงนั้นน่ะมันสุดเขตก่อสร้างของแม่เปาแล้ว
อืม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 
มีมีอีกวิธีหนึ่งถ้าไม่อยากเอาออกคือให้รถ
ครับนี่นะครับแม่เปาก็นะครับ
เราดึงโน้มมาก็ได้
ใช่
ให้ให้มันลอดท้องรถก็ได้
อ่า
มันโน้มได้ไหม
ดึงแยกออกอะนะ
รอดแล้วมันจะ
อ๋อนะทุกท่านนะ
ไม่ได้
หักเลยเนาะหักเนาะถ้าถ้าโน้ม
อย่าอย่าไปยุ่งกับของเขาเดี๋ยวรอก่อน
เอาเอา
รอคุยกันก่อน
คุยกับ
อืมอืม
คุยกับพ่อก่อน
อืมอืมนะทุกท่านนะเราก็
วางไว้แป๊บเดียวปลวกกินเลยนั่นนี่เนาะ
ฮะโอ้จริงเหรอ
อ้าวก็ช่วงตอนคืนโนเอา
โอ้
รถกับลูกสาวทั้งสามมันนี่เอามาเอาไว้นี่มันเปียกได้บางเอามาไว้
อื ม
เยอะเนาะ
แสดงว่าแถวนี้นี่ปลวกเยอะเนาะ
อืม
ปลวกกินเหล็กหรือเปล่า
ระวังนี่นี่ปลวกมันกินได้เลยเหล็กนี่
ปลวกกินนี่นี่
บ้านเจ้านี่มารอบหน้าอาจจะเหลือแต่หลังคา
ฮะ กินเหล็กเลยบ่ตายแล้ว
มันไม่มีอะไรกินเนาะ
ฮะมันไม่มีอะไรกินขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> ตายแล้วพี่น้องนะปลวกจะกินเหล็กประสานนอนดูนะนะครับนะ
มาถึง
ก็มีความสวยงามนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนะขออนุญาตอัปเดตนะครับ ผลงานของนะครับ ช่างพงกับทีมงานนะครับ พวกเราก็เพิ่งมาถึงเนาะพี่น้องเราก็เพิ่งมาถึงนะครับ ขออนุญาต
ฝากถึงพี่บ่าวด้วย
ครับ
ใช่อันนี้ให้
ตรวจสอบโอ้สวยครับ สวยสีสัน สีสันนี่
มาต่อยเป็นคน
สวยเหมาะกับน้องปัดนะครับ สวยเหมาะกับน้องปัดเลย เอฟ ซี นะครับนะส่วนทางนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนะเป็นห้องน้ำนะครับนะเพื่อนก็ทำนะครับ ห่างกันหน่อยนึงนะครับนะน่าจะมีช่วงพอดีเดินนะครับ เดินเข้าออกนะอนาคตเพื่อนอาจจะทำเพิงหรือเปล่าเราไม่แน่ใจเนาะ เอฟ ซี นะครับนะแต่เพื่อนได้แค่นี้เพื่อนก็โอเคแล้วเพื่อนว่านะครับนี่นี่หลุมขุดง่ายอยู่บ่ลุงนี้
ง่าย
ง่ายเหรอโอ้ยอะ
ง่ายสุดๆเลย
ใช่ไหมไม่เหมือนกับที่เราไปขุดทางโน้นเลยแม่นบ่
โอ้ยทางโน้น
มีแต่หิน อันนี้หินดินทราย
ปวดฟันเลย
ปวดฟันเลยบ่อันนี้ขุดดินดินขุดง่ายเนาะ
มันเป็นดินดินนี่
ดินดินทราย
เห็นเห็นไหมเขาเขาถม
เออ
เขียดเข้ามาดินถม
ดินถม
ตรงนั้นลงไปนู่น
หน่อยนึง
หน้าดินอ่อนแล้วทีนี้มันก็ลงไปมันก็อ่อน
ยิ่งอ่อนลงไปอีก
ยิ่งอ่อนไปเรื่อยๆ
โอ้นะถือว่าง่ายเนาะ
ใช่
เออเอาเอาเอาถือว่าได้งานง่ายหน่อยก็ดีหน่อยนะขุดดินถ้ายากนี่โอ้โหใช้เวลาครึ่งวันแบบที่เราขุดขนาดใช้เครื่องมือนั่นก็ไม่ไหวเนาะแบบที่เราขุดตอนนั้นนะแต่ตอนนี้
โอ้ยสุดยอดเลย
ใช้แค่เสียมใช่ไหมกดลงก็ปึ๊บปึ๊บเลยบ่
ใช้ตัวนั้นตัว
อ๋อเครื่องเจาะนี่อ๋อนี่นะ
ใช้ใช้
โอ้เอาอย่าสุดยอดเนาะ เอฟ ซี เนาะนะตอนนี้ก็งานเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับนะ เอฟ ซี เนาะงานนะงานใกล้เสร็จแล้วนะครับนะเหลือแต่นิดหน่อยลงท่อเทพื้นนะครับนะครับ ก็ถือว่านะครับงานคืบหน้าดีเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนะ เอกกี้ ซี ยู ก็เดินทางมาถึงก็นะครับ อุ๊บนะขออนุญาตเดิน <coughs> ไปทางนี้นะครับฝากขอบคุณครับนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ